ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกคนนะครับ วันนี้จะมา DIY ฝาสูบฝาวาล์วน้ำ สืบเนื่องจากนะครับ ได้ทำการประกอบรถแล้ว มีรอยซึมรั่ว น้ำรั่วออกจากวาล์วบริเวณเท่านี้ แก้ยังไงก็ ไม่หาย วันนี้ก็จะ มา DIY ด้วยการ มีอุปกรณ์นี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้คุ้นๆกันไหมครับ สปริงที่อยู่ดันกับ ไอ้ น้ำ ทำการตัดครึ่งนี้นะครับ ข้างใน ให้มันอยู่อย่างนี้ ส่วนที่เราจะใช้ก็คือ นี่อันนี้เราไม่ใช้ เราจะใช้แค่สองตัวนี้ ตัดให้ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เกณฑ์ ถ้าแนะนำก็เป็นปะเกนยางนะครับ ถ้าใครมี แต่ผมมีแต่ปะเกนกระดาษ ตัดเอา ใช้อุปกรณ์บ้านๆ ตัดทำเอา ดูซิมันจะหายไหม ปั๊บ โดยที่ผมจะ ใส่ ตัวนี้เข้าไป อย่างนี้ก็ตัดให้ได้ตามขนาดเลยนะครับ เป็นพี่ๆลองวัดขนาดดู ครับ นี่ก็ รูนี้ตัดให้ได้เท่านี้นะครับ เท่ารูแรก ต่อไป นี่มันจะมี ด้าน สั้นกับยาวเห็นไหมครับ ถ้าด้านสั้นนี้ลง จะพอดีแล้วก็ อันนี้ มีบาร์แบบนี้ เอาด้านนี้ลง ปั๊บ ก่อนประกอบจริงๆนะครับ ก็ แนะนำทากาว บอลหรือกาวประเก็นบริเวณช่วงนี้ ทาไปเลยครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็ยังดี กดอย่างนี้ ใส่นี่ก่อน ก่อนทำการประกอบก็แนะนำครับเพื่อนๆ ขัด ด้วยตะไบนะครับ ขัดขัดขัด ตะไบตะไบไปให้มันเรียบๆครับ ผมใช้ตะไบหยาบ แล้วผมก็ตามด้วย ตะไบละเอียด ไหนวะมาอยู่นี่ นี่ครับ ตอนขัดก็ใช้น้ำมัน เบนซินแก๊สโซฮอล์อะไรแต่ผมใช้ E20 ครับประหยัดดี ชโลมแล้วค่อยขัด นี้เลยนะครับ ทั้งฝานี้แล้วก็นี่ให้มันเรียบ เพราะ บางทีมันเป็นตาน้ำตาอะไรเรา ดูมั่วเลยครับ ไหนๆก็ทำละ ทำให้มันดีๆ ประกอบจะได้แล้ว ครับ มือจะดำหน่อยนะครับ ช่างเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ตัวนี้ เอาด้านยาวลง นี่มันจะพอดี เอานี่หลุดนี่ก็ได้ ชึบ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ ทริคเล็กๆน้อยครับ ใครมีข้อมูลสงสัยอะไรก็สอบถามผมได้ สวัสดีครับ